มิ้นต์ดีใจกับแมทแฟนขอแต่งงาน เผยคู่ตนเป็นเรื่องของอนาคตค่ะสำหรับมิ้นต์ชลิดาดีใจแทนแมทภีรนีย์ถูกแฟนขอแต่งงาน เตรียมฉลองปาร์ตี้สละโสด เผยคู่ของตนให้เป็นเรื่องของอนาคตสงสารภูผาเจอดราม่าค่ะ เพื่อนสนิทในแก๊งเฟอร์บี้แมทภีรนีย์ใกล้สละโสดอีกคนแล้วค่ะนางเอกสาวมิ้นต์ชลิดารู้สึกดีใจกับเพื่อนด้วย บอกมีโอกาสได้เจอกับแฟนหนุ่มของสาวแมทที่พามาเปิดตัวกับเพื่อนๆแล้ว ชมฝ่ายชายน่ารักอบอุ่น พร้อมเผยเตรียมฉลองปาร์ตี้สละโสดให้พี่แมทเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนคู่ของตนที่ได้คบหาอยู่กับหนุ่มภูผาเตชะนรงค์มานาน 13 ปี บอกปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต เพื่อนรักแมทภีรนีย์จะแต่งงานแล้วก็ยินดีด้วยค่ะ จริงๆก็รู้ข่าวพร้อมทุกคนตื่นมาแล้วไถไอจีเจอพร้อมทุกคนเหมือนกันสำหรับตัวมิ้นเองก็ไม่รู้มาก่อนค่ะ แต่ว่าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเหมือนไปงานแต่งทีมช่างผม พี่แมทก็พูดเหมือนพูดเล่นสนุกสนุกกับเพื่อนในกลุ่ม ก็คิดว่าเขาก็แซวเล่นสนุกสนุกตามนิสัย เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูที่สร้างบ้าน ฉันจะแต่งงาน พูดแบบเล่นๆขำๆ เราก็ขำๆไปกับเขา เพราะเขาเป็นคนที่เฮฮาอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งในกลุ่มเพื่อนถามไหมว่าเมื่อไหร่ก็มีถามนะ น่าจะเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวนี้รอเขาออกมาพูดเองก็อาจจะมีปาร์ตี้เร็วๆนี้ เขายังไม่ได้จองตัวงานเพื่อนเจ้าสาว แต่ว่ามีการเตรียมฉลองกับปาร์ตี้ให้กับพี่แมทเร็วๆนี้ค่ะ มีโอกาสได้เจอแฟนพี่แมทหรือยัง ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอตอนไปร้านนวดพี่แมท เคยเจอ2ครั้งแล้วน่ารักและดูอบอุ่นดีใจแทนพี่เขาจริงๆค่ะ ซึ่งมิ้นเองก็ได้เจอเขาประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเอง เพิ่งมีโอกาสได้เจอก็มีการคุยๆกันบ้าง เป็นยังไงกัน ตอนที่พี่ๆนั้นพามาเปิดตัวกับเพื่อนๆค่ะ